เดี๋ยวแวะไปเยี่ยมบ้านบ่อยๆนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ค่ะ ดูมุมใหม่นะคะ อ๋อ เห็นแล้วหนุนบันไดตรงนั้นหาเจอแล้ว เดี๋ยวพาไปขึ้น มันจะมีที่ ที่เดิน เดินขึ้นบันไดสูงๆตรงนั้น ตรงนั้นยังไม่เคยไป นู่นอยู่ไกลๆนู่นนะคะ นี่ตรงนี้ เคยเห็น พี่คนไทยเขาถ่ายรูปลง ถ่ายวิดีโอลงทาง Facebook เดี๋ยวจะเดินดูนี่ตรงนี้ มันมีบันไดขึ้น เดี๋ยวต้องไปแล้วค่ะ หาเจอแล้วก็ว่ามันอยู่ตรงไหน ต้องไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปให้ดูฝั่งนู้น น่าจะเป็นช่วงปิดร้านช่วงเย็นถึงจะไป โอ้ สูงมากเลย ต้องเดินขึ้น เดี๋ยวจะพาไป แต่วันนี้มันอยู่ไกล เดิน เดินไปไกล หาทางไปไม่ถูกเลย ไม่รู้เข้าซอยไหน ขอบคุณทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องขยันหน่อยค่ะ ใกล้แล้ว เด็กมาถืออันนี้เล่น เด็กโยน เด็กโยน เดี๋ยวให้ดูนิดหน่อยไม่เห็นหน้าหรอก ไปโยนไปแล้วเก่งจังเลย <laughs> เด็กโยนโยนโยนไปแล้ว เย้ เห็นไหมคะการเล่น มันจะเป็นเหมือนจานแล้วค่ะ ก็จับโยน แอบถ่ายเด็กแต่ว่าไม่เห็นหน้านะคะ คงไม่เป็นไร นู่นพ่อโยนไปแล้ว พ่อค่ะโยน มันเล่น อู้ไปแล้วอย่างไกลเลยพ่อโยนไปได้อย่างไกลเลยค่ะ <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ พี่มุกไม่เอาคลิปอะไรลงเหรอคะ หนูเห็นอาลงตั้งนานแล้ว คลิป นี่เขาเล่นแบบนี้มีคนมาเล่นให้ดูด้วย ที่ไทยน่าจะมีนะคะ เหมือนเคยเห็นเลย นี่ไปแล้วได้อย่างไกลเลย นู่นไปตกอยู่นู่น เดี๋ยวเขาก็จะไปเก็บเอา ไปแล้วไปเก็บแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปเก็บแล้ว เด็กตัวเล็กๆเล่นไปตั้งแต่เด็กเลย พี่มุกไม่เอาคลิปลงอีกเหรอคะ หรือว่าไม่ทำแล้ว สู้ๆค่ะ เผื่อจะได้ถึงเส้นชัยไปด้วยกัน เย็นมืออยู่นะ มาชมวิวสวยๆที่ฟินแลนด์ค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาไลฟ์สดครั้งต่อไป มันก็จะเด้งโชว์ จะได้มาดูเลย อืม ว่าแล้วเดี๋ยวหนูแชร์ก่อน แชร์ไปเลย เดี๋ยวพาไปดู อ่า มีคนมาจอดรถอยู่ตรงนี้ ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ ขอบคุณนะคะ